สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ยเรามองแกว่งอยู่ในกรอบ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จุดนะคะ sentiment ในเชิงบวกน่าจะมีต่อเนื่องจากโมเมนตัมเมื่อวานนี้นะคะ ที่ตลาดถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่มีความผันผวนค่อนข้างมากนะคะ เห็นในแดนบวกแดนลบค่อนข้างเยอะทีเดียว แปดเก้า จุดนะคะ เอ่อ upside วันนี้เนี่ยน่าจะเริ่มจำกัดมากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีประเด็นในเชิงบวกหลายๆประเด็นนะคะทำให้โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการคลายล็อกดาวน์ของหลายๆประเทศทั่วโลกนะคะก็ผลักดันการฟื้นตัวของตลาดหุ้นมาค่อนข้างเยอะแต่ว่าประเด็นที่ยังดูน่ากังวลและควรจะต้องติดตามต่อนะคะเราให้น้ำหนักกับเรื่องของความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐนะคะคิดว่าตัวนี้เนี่ยจะเข้ามากดดัน sentiment การลงทุนในภาพรวมให้เกิดความผันผวนนะคะเพราะฉะนั้นขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาสแต่ว่า profit taking ในระหว่างทางก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะเอ่อก็ต้องติดตามใกล้ชิดสำหรับตัวจีนกับสหรัฐนะคะทางประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะออกมาประกาศการตอบโต้นะคะว่าถ้าจีนผ่านร่างกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่ ที่จะ apply กับตัวฮ่องกงเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่า สร้างความไม่พอใจให้กับสหรัฐนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการตอบโต้แน่นอนนะคะ ซึ่งในส่วนของค่าเงินหยวนที่ react ออกมาเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าอ่อนค่าลงไปต่ำที่สุดในรอบเก้าเดือนนะคะล่าสุดเนี่ย ทางสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐนะคะได้ผ่านร่างกฎหมายเรื่องของการคว่ำบาตรจีนนะคะจากการกล่าวโทษในกรณีกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็ทรมานชาวอุยกูร์นะคะซึ่งได้ผ่านในส่วนของ Senate ไปนะคะแล้วแล้วก็ตอนนี้ผ่านในส่วนของ House แล้วก็รอแค่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือประธานาธิบดีสหรัฐนะคะลงนามนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มองว่ามีความเป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยภาพของความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยเริ่มจะดูย่ำแย่ลงนะคะเพราะฉะนั้นจะมี หลายหลายมาตรการนะคะที่ออกมากล่าวโทษในหลายๆด้านนะคะแล้วก็มีการ sanction ในระหว่างกันนะคะหรือว่าใช้มาตรการภาษีนะคะหรือแม้แต่ประเด็นเดิมนะคะในเรื่องของการจับ ตัว ซี เอฟ โอ ของตัวหัวเว่ยนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ทางจีนก็พยายามที่จะ บีบบังคับให้ทางสหรัฐหรือทางแคนาดาเนี่ยมีการปล่อยตัวออกมานะคะก็ดูเหมือนว่าจะถูก เลื่อนกำหนดหรือว่าล่าช้าออกไปอีกนะคะถึงแม้ว่าจับกุมตัวมาประมาณปีกว่าแล้วนะคะก็ ก็คิดว่าน่าจะยังทำไม่สำเร็จเพราะว่าความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยเริ่มกลับมามีมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคิดว่าเป็นประเด็นที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วทำให้ มีความวิตกกังวลของนักลงทุนนะคะทำให้อาจจะมี profit taking ลงมาในระหว่างทางนะคะส่วนประเด็นที่เคยเป็นปัจจัยบวกของเรานะคะอันนี้อาจจะเริ่มมีภาพที่ไม่ชัดมากขึ้นนะคะก็คือในเรื่องของการคลายล็อกดาวน์เฟสสามในประเทศนะคะ ตอนนี้เนี่ย ข่าวล่าสุดเนี่ยก็บอกว่า ทาง ที่ประชุมเนี่ยก็อาจจะยังมีการพิจารณาทบทวนกันอยู่นะคะยังไม่สามารถที่จะฟันธงได้ข้อสรุปออกมานะคะว่าจะผ่อนปรนตัวมาตรการต่างๆที่ล็อกดาวน์ไปแล้วเนี่ยในเฟสที่สามเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนอาจจะน้อยกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้นะคะเพราะว่าค่อนข้างมีความกังวลในเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อแฝงที่อาจจะมีอยู่เป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ ในส่วนของเอ่อการคลายล็อกดาวน์ในรอบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นอาจจะไม่มีกลุ่มธุรกิจใหม่ก็ได้หรืออาจจะมีนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยยังอยู่ระหว่างการพิจารณานะคะอาจจะเป็นการขยายขอบข่ายการทำธุรกิจของกลุ่มธุรกิจเดิมที่มีประกาศไปแล้วในเฟสที่สองแทนนะคะซึ่งตรงนี้ก็คงต้องติดตามความคืบหน้ากันนะคะว่าสถานการณ์ของตัวการแพร่ระบาดเนี่ยมันมีพัฒนาการไปในทางใดนะคะแล้วก็ การ พิจารณาของทางสบคนะคะจะ finalize นะคะในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะคะก็ตามกันไปนะคะ ผลกระทบของโควิด สิบเก้า นะคะอันนี้เป็นข้อมูลนะคะว่าก็มีความหนักหนามากขึ้นเรื่อยๆนะคะในส่วนของ อี ยู เองเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าในในส่วนของการ ตัว ในส่วนของเศรษฐกิจของยูโรโซนเนี่ยน่าจะมีการหดตัวค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีการเตรียมตัวในเรื่องของการจัดตั้งกองทุนเยียวยาผลกระทบทางเศรษฐกิจนะคะตอนนี้ คร่าวๆน่าจะได้วงเงินประมาณ เจ็ดจุดห้า แสนล้านยูโรนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ เข้าสู่ที่ประชุมเพื่อที่จะอนุมัติอย่างเป็นทางการนะคะคงจะประชุมกันในกลางเดือนหน้านะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการสะท้อนภาพของผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจที่น่าจะมีตามมาแล้วก็หลายๆประเทศก็คงจะต้องทำในทำนองเดียวกันนะคะก็คือการออกมาตรการแล้วก็วงเงินในการช่วยเหลือค่อนข้างเยอะอย่างต่อเนื่องนะคะหลังการคลายล็อกดาวน์นะคะตอนนี้เนี่ยเราถือหุ้น บี ที เอส นะคะเมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายเนี่ยเราเข้าแผน B ไปด้วยนะคะที่ราคา ห้าจุดแปด นะคะเราทำกำไรที่ หกจุดสองห้า ตั้งจุดตัดขาดทุนที่ ห้าจุดห้า นะคะมองมุมมองในเชิงเทคนิคที่ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ในส่วนของ Technical Pick นะคะวันนี้มีหุ้นอยู่สามตัวนะคะก็ได้แก่ตัวอมตะนะคะราชบุรีแล้วก็ตัว ที แคป นะคะ
ค่ะ ต่อในส่วนของ มีเดียและ ไอ ซี ที นะคะ ที่มีข่าววานนี้นะคะ ที่ทางด้านกสทช.ได้มีการออกเกณฑ์ขยายเวลาชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตนะคะ ทั้งทีวีดิจิตอลแล้วก็โทรคมนาคมนะคะ รวมถึงการนำเงินการนำส่งเงินเข้ากองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมนะคะ หรือ ยูโซ นะคะ ในปี หกสาม ให้แก่ผู้ประกอบการนะคะ จากเดิมที่จะต้องชำระภายในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะคะ โดยกสทช.กำหนดหลักการเงื่อนไขการแบ่งชำระตามเกณฑ์รายได้ของบริษัทนะคะ โดยบริษัทที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านบาท สามารถเลื่อนชำระ ค่าทำไปธรรมเนียมใบอนุญาตนะคะได้จนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะได้อัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนบริษัทที่มีรายได้เกิน หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะสามารถแบ่งชำระจ่ายออกได้เป็นสองงวดงวดละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยงวดแรกชำระภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายนแล้วก็ส่วนงวดที่สองขยายเวลาชำระไปจนถึง สิบห้า สิงหาคมค่ะ ทางฝ่ายมองเป็นบวกต่อผู้ประกอบการในกลุ่มสื่อสารแล้วก็สื่อสิ่งพิมพ์นะคะจากการออกหลักเกณฑ์ที่ช่วยเพิ่มสภาพคล่องในระยะสั้นให้กับบริษัทที่มีภาระต้องชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตดังกล่าวนะคะหลังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ โดยไม่ได้ส่งผลกระทบต่อ ผลดำเนินงานแล้วก็มูลค่าของบริษัทค่ะ
ก็เป็นเรื่องของตัว บี เอ นะครับก็พยายามเก็บเรื่องของ earning ให้ครบนะครับ ตัว บี เอ นะครับไตรมาสหนึ่งนะครับก็ขาดทุนสามร้อยสามสิบเก้าล้านบาทนะครับลดลงไป หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับคือปีที่แล้วเนี่ยยังมีกำไรอยู่นะครับสาเหตุที่ตัวรายได้ลดลงเนี่ยก็เนื่องจากผลกระทบจากตัวโควิดแล้วก็ตัวมาตรฐานบัญชีใหม่ที่ถูกบังคับใช้นะครับโดยรายได้เนี่ยปรับตัวลดลงไป ยี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จากตัวโควิดที่เราบอกนะฮะก็ส่งผลต่อธุรกิจโดยรวมนะครับให้ลดลงในทุกส่วนนะครับโดยเฉพาะธุรกิจสายการบินที่เป็นรายได้หลัก เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปรับตัวลดลงไปถึง ยี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จากจำนวนผู้โดยสารที่ลดลงไป ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็รายได้ต่อตั๋วนะครับก็ถือว่ายังค่อนข้างดีนะครับลดลงแค่เพียงเล็กน้อยนะครับส่วนธุรกิจอื่นๆนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจสายการบินนะครับอันนี้ก็ปรับตัวลดลงอยู่ระหว่าง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับต้นทุนแล้วก็ เอส จี แอนด์ เอ ลดลงเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามเที่ยวบินที่เขาปรับลดลงนะฮะการคุมค่าใช้จ่ายนะครับแต่ก็ยังถือว่าลดลงได้น้อยกว่าตัวรายได้อีกทั้ง จากมาตรฐานบัญชีใหม่นะครับก็ทำให้เขาต้องมีการบันทึกขาดทุนตราสารอนุพันธ์นะฮะต่างๆเข้ามานะครับรวมทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าล้านบาทนะครับแล้วก็เงินบาทที่อ่อนค่าลงก็ทำให้มีขาดทุน เอฟ เอ็กซ์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีรายการพิเศษเรื่องของการขาดทุนพวกนี้เข้ามารวมกันทั้งหมดเนี่ยแปดร้อยสี่สิบสี่ล้านนะครับสำหรับในไตรมาสสองเองนะครับก็น่าจะยังได้รับผลกระทบหนักอยู่นะครับโดยในประเทศเนี่ยได้มีการหยุดบินไปตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับแม้จะเปิดบินใหม่นะครับเมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะครับแต่สัดส่วนของเที่ยวบินเนี่ยคิดเป็นแค่เพียง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของเที่ยวบินเฉลี่ยในปีก่อนนะครับโดยมีแผนที่จะเปิดเพิ่มอีกสี่เส้นทางนะครับในวันที่หนึ่งมิถุนายนอันนี้ก็คงต้องติดตามดูต่อไปนะครับว่าตัว load factor เนี่ยจะ ได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็ส่วนโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการบินในประเทศนะครับของตัว บี เอ เนี่ยจะเป็นลูกผู้โดยสารส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น connecting flight จากต่างประเทศนะซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่กลับมานะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มองว่าการฟื้นตัวเนี่ยน่าจะ ยังจำกัดอยู่นะครับส่วนการบินระหว่างประเทศนะครับก็ยังคงหยุดบินอยู่นะครับตามแผนเนี่ยจะเปิดบินในเดือนตุลานะครับ เราก็เลยมองตัวไตรมาสสองเองเนี่ยน่าจะเป็นไตรมาสที่น่าจะหนักที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เริ่มค่อยๆดีขึ้นในไตรมาสสามแล้วก็น่าจะไปดีมาก ขึ้นมากนะฮะในไตรมาสสี่นะฮะหลังเปิดบิลทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับเราก็ได้มีการปรับลดผลขาดทุนนะครับปีนี้เพิ่มขึ้นนะครับมาเป็น สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับก็ตามผลกระทบจากตัวโควิดที่เข้ามาในช่วงของไตรมาสหนึ่ง สอง สามนะครับเราอิง Price per book ที่ ศูนย์จุดหกสาม เท่านะครับอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะฮะย้อนหลังลบหนึ่ง standard deviation นะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ หกจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับเราก็ปรับคำแนะนำลงสำหรับตัว บี เอ นะครับจากซื้อมาเป็นถือนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับมุมมองตลาดแล้วก็ประเด็นสำคัญในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ต่อไป